ขึ้นมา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 โอ้
ลองแบกเกี่ยวนี่มา
เป็นไงเป็นไง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ผมสตางค์แก้วหมอกับไมเตอร์ วันนี้เราจะมาลงเรือกันนะครับ ไปลงเรือกันเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่เกาะเปริดนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะครับ
พี่อาร์ตลงไปดูแลน้องก่อนพี่อาร์ตลงไปก่อน
เดี๋ยวใส่เสื้อชูชีพด้วย
ตัวนะครับ จะมีผมนะครับคือสตางค์แล้วก็มีน้องภูมินะครับ แล้วก็จะมีพี่เจเจ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเบ็ดเดี๋ยวตัวเบ็ดจะเกี่ยวลูกตากันเนี่ย
ไปเลยนี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาคุยกันนะครับ เราเลยจะขอตัดเสียงออกนะครับ <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ย ก็จะถึงเวลาเรือออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมดูต่อเลยนะครับ เราจะเอาเสียงต้นฉบับให้ฟังนะครับ
แล้วหมวกสตางค์เราอยู่ไหนลูก หมวกเราอยู่ไหน
บนหลังคาเลยเสื้อชูชีพอยู่ตรงไหนพี่เสื้อชูชีพ
แม่กระพุน ตรงนั้น
ไอ้อาร์ต
ใส่ชูชีพให้น้อง
อยู่ใต้ล่างแล้วเนาะ
กินยายัง
ทีแล้ว วันนี้นอนเต็มที่ โอ้โหทำไมก็ดูคนก่อนไหมล่ะ ดูคนก่อน ก็เยอะดิ เอาเบ็ดไว้มา
นะสตางค์พร้อมไหมลูก
เอาเบ็ดไว้นู้น
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
แป๊บนึงเจเจยาวเบ็ดไว้ตรงนู้น
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไร
โทรมาพี่เด้อ
ครับพี่
โอเคเดี๋ยวพี่มา
รับสายด้วยนะ ไม่ใช่หนีไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้
มาเร็วเร็วเชียร์ฟังด้วยเอาเร็ว มาเอ้ยมาจริงด้วย
อย่าจับมัน
ก็คนบอกให้จับเลย
เรือเราออก
ไปแล้วเฮ้ยนั่นไง เยอะแล้วตรงนี้ สรุปไม่ดูปลาดูแมงกะพรุน
ตั้งแต่บอล
เป็นยอดก่อนเป็นยอดก่อน
บรรยากาศโอเคไหม
สุดยอดเลยครับ
เป็นไงแม่ลี่
นี่ค่ะ เปิดประสบการณ์
เนาะ ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวจะถ่าย
<laughs> เรื่อยได้เยอะไหมนะ เดี๋ยวตามมาลองดูดิ
ปูหิน
ปูหินกินได้ไหมครับ
กินก้ามมันนะ
เอาไหนลองจับดิจับยังไงครับระวัง ระวัง
ไม่ได้ไม่ไหว
นะโชว์
จับกล้าม อ๋อจับแบบนี้แล้วมันก็หนีบแล้วก็เอาเท้าเหยียบมัน
อ๋อโอเค
นั่นแหละวิธีถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
กล้ามใหญ่
เขาเอากล้ามมันกินครับ
เฮ้ยระวังกัดด้วยดิ
โดนด้วยโดนด้วย
เอาสตางค์จับดิจับดิ
ไม่เอาไม่เอากลัว
ไม่จับแต่แบบลงจับ
โอ้ไม่เอา
จับยังไง
ให้ภูมิจับให้ภูมิจับ ไม่เอา
หนีบนะ
ระวังหนีบนะลูก
จับ
ถ้าภูมิเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต่อมา
หนูจับด้วยลูก
มา
โอ้โหหนูจับไหมลูกหนูเป็นคนเจอระวังนะลูก
ป้าขอยืมหน่อย
จับเลยจับ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
ใส่กล่องเลยครับใส่กล่องเลย
สองตัว
เดี๋ยวพ่อถลายไปสองที โอ้เปียกแล้วเหรอ
เปียกแล้วเล่นน้ำไปแล้ว
ลื่นลงไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อจะเฉาะหอยนางรมให้กิน
ตัง ดึงเลย
แต่น้ำมันสวยมากนะ
น้ำใสมากเลยครับ
โอ้ยหอยนางรมเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยลื่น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 
อืม ขึ้นครับขึ้นครับ อึ๊บอึ๊บเล่นหน่อยนะครับ
ระวังมีอะไรบ้าง
ตัวตังมานี่ลูกมานี่
อย่านั่งนี่
โอเคโอเคพ่อกลัวหนูร้อน
ไม่ร้อน
ไปเลยไปข้างหลัง
พี่ตังนำไปแล้ว2คะแนน
ตังได้กี่ตัว
2
นำเพื่อนไปแล้ว2แต้ม
แน่นอนแน่นอน
ขนาดตัวใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวคนอื่นต้องตามพี่ตังให้ทัน
ตามไม่ทันอยู่แล้ว
อย่ายอมอย่าเพิ่งยอมแพ้สิ
อย่ายอมแพ้
กำลังต่อ
ไม่ได้ป่ายังไม่รู้เลย
ปลากำลังเข้าใช่ไหม
เอา
เอากล่องทับ
ทำเป็นแบบผมไม่รู้อ่ะ
ปลาสากปลาสาก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลาสากหรือปลาอะไร
ลุงผมไม่สนผมกิน
โอ้ปลาอินทรี
อ๋ออินทรีเหรอครับ
ปลาอินทรีใช่ไหมโอเค ค่อยค่อยค่อยดึงขึ้นมาหมุนดิลูกอย่าหยุดอย่าหยุด
หมุนเลย
อย่าหยุดอย่าลูกอย่าหยุดแต่ค่อยช้าๆโอเค หมุนเลยเลยหมุนเลยหมุนเลยเอาให้สุดมือตัวเองโอเคคนอื่นจะช่วย จัดไปเอาไปลูกไป
ไม่ขึ้นที่อ่ะ
หมุนไปหรือว่าไม่หมุน
มันลืมปิดเบรกอ่ะลืมปิดเบรกปะเนี่ย
หมุนไหม
ดีนะไม่หลุดอ่ะ
โอเค
ดีนะไม่หลุดอ่ะ
ตกปลาอะไรอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรล่ะ
ติดหินหรือเปล่า
เกี่ยวติดหินแล้ว
ขึ้นหรอขึ้นหรอ
เดี๋ยวให้ลุงเขาช่วยน่าจะ โอเค
เป็ดจิ๋วเอาเรื่อง
ถ้าตอดวัดเลยลูกหนูอย่าไม่ต้องรอ
ขอสตังรอมาลาก
โอเค ลากลากลาก
สวยดีตรงนี้
โอ้ หลุด
ปากมันเล็ก
ปลาเก๋าอะไรนะวันนั้นที่เขาบอกปลาเก๋าตุ๊กแก
กุศลาดปลาเก๋าลาดพริก
โอ้โห
ได้แล้วตัวแรก
ไหนขอดูเอาข้างๆมันขึ้นมา
โอเค ตัวสวยเลย
ไปด้านนู้นไปพอนั่นแหละ อย่ามาใกล้กัน
ไงพี่อุ้ยโอ้โห
เอาแล้วนะ
ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอ
ปั่นมาดูเลยเดี๋ยวเปิดเหยื่อมันหมด
ตอด
ลองเอาขึ้นมา หมุนขึ้นมาเนี่ยมันหมดเลย
โอ้สวยนะสวยนะ
อุปกรณ์ใส่ปลาแล้วอันไหนบ้าง
เห็น
มันติดหรือปลา
เดี๋ยวนะ
แต่มันวิ่งอยู่เหรอ
ติดเชือกว่า
ติดของอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ฝั่งนี้อยู่
ไม่มี
มีใครนะ
ไม่มีเชือกใคร
ติดหินเปล่าเขา
หินแน่
ติดหรือปลา
ไม่เนี่ยมันอยู่เนี่ยเองทำไมมันเป็นอย่างนั้น ติดอะไรล่ะ เกี่ยวของใครไหมมีของใคร
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
อาจจะติดสายอื่น
เอาเรื่องแล้ว
เป็นไงเป็นไง
งงเลยด้วย
เก่งแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ตัวใหญ่อยู่
โอ้ ขึ้นมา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 โอ้
ลองแบกเกี่ยวนี่มา
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหใหญ่กว่าเรา
ใหญ่กว่าทุกใหญ่กว่าของพี่ปาร์คอีกนะ ถือหน่อยถือหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปให้เราเลย
ทำไมคนอื่นได้ปลาทำไมน้องผมไม่ได้
พี่ปั๊กพี่ปั๊กเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปก่อนอาร์ตปล่อยสายมันลงไปก่อน
ดึงสายลงไปเหรอ เธอตามดูตัวนี้เธอหมุนให้เห็นข้างๆลายหน่อยสิหนึ่งสอง
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวนะว่าใต้น้ำมีหมึกหรือเปล่า
น้องภูมิน้องภูมิ
ปลาตัวแรก
น้องภูมิได้ยังลูกได้ภูมิได้ยัง
สุดยอด
สุดยอด หันหน้าเดี๋ยวให้ถ่ายรูปหน่อยให้ส่งแม่ดูเอาส่งมาให้ ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูป นี่ยกปลามายกปลามา โอเค
เบาหว่องเลย
เอาโชว์ปูหน่อยดิ เรามาตกปลาแต่กินอะไร
กินปูครับ
ไหนโชว์ตัวปูหน่อย
แกะแล้ว
ที่เป็นตัวหน่อยดิ นี่ ตกปลาแต่กินปูนะครับ ปลาสากปลาสาก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลาสากหรือปลาอะไร
ลุงผมไม่สนผมกิน
โอ้ปลาอินทรี
อ๋ออินทรีเหรอครับ
ปลาอินทรีใช่ไหมเอาปลาสากปลาสาก
มันจะหลุดไหมล่ะ
จะหลุดเปล่า
หลุดจริงด้วย
หลุดแล้ว
ไม่ทัน
โอ้โห
หลุดแล้ว
เราจะถ่ายรูป ส่วนผมไม่สนผมกิน ไม่น่าติดไม่น่าได้
น่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เรียกว่าขึ้นมาเรียกขึ้นมาอ๋อ
ตรงนี้มีแต่ปลาเก๋า
เก๋าเก๋า
แล้วทำไมเรียกปลาเก๋าตรงนี้มีแต่ปลาเก๋าเขาพัน
นะโชว์โชว์โชว์
ปลาแข่งไก่
เออ ปลาหางกิ่วโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มาแต่ตัวไม่ซ้ำหน้าเลย
คือตัวปลาอะไรล่ะฮะชื่อมัน
ปลาลูมิไลท์
อะไรไม่รู้
ขอลองตีแล้วหมุนได้ไหม
ขยับที่เปล่า
ขยับที่สักนิดหน่อยครับเงียบเกินแล้วครับ
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
ตกด้วยก็อยู่ตรงนี้แหละ
ได้อะไรได้อะไร นี่ปลาลักกล้วยใช่ไหม
โอ๊ยสวยเหมือนกัน แม่จะถ่ายรูปหน่อยแหละ
อ้าวมาเหมือนกันมาเหมือนกัน
อันนี้ใหญ่กว่าเปล่า
มา
ตัวพอกันเลย
ตังทำอะไรลูก
ดูนี้แล้วกัน เดี๋ยวล้างก่อนมี จะย่างปลาครับ เดี๋ยวล้างก่อน
ให้น้ำแข็งปลา
โอ้ ปลา
ผมก็เจอปลา ทุกคน ปลาแท้ ผมเจอปลาตรงนี้จับไม่ทัน
หาตัวใหญ่ดีกว่า
แค่นี้ก็กินได้หมดแล้วลูก
แล้วก็ล้างใหม่
วิถีชาวเลใช่ไหมครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมนายเจ้าของสายเตอร์ตอนนี้อยู่กับ พี่เจเจนะครับ เรียกกันถึงพี่เจเจนะครับ เป็นกระดองเป็นกล้ามปูหินนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาย่างกันนะครับ
เจอไหมอ่ะ
เนี่ยเอาได้นะลอง ดูปลาเงินปลา ไม่เอา
อาหารที่คันเข้าใจแล้ว
อะไรนะ
คันเข้าใจน้ำตาไหล
พอเข้าใจในนี้ ปูสุกหรือยัง
ต้องหาที่นั่งใหม่
ปูมาทุบเลยเดี๋ยวแบตเข้าจะหมดแล้ว สุกหรือยัง
นะครับ นี่ร้อนมากเลยนะครับ นี่ครับ ว้าร้อนเรียบร้อยร้อน เอาไปล้าง เอาไปล้างสิ
ชิ้นอื่นครับเบิก ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เอาไปล้างเถอะ
ไม่ต้องล้าง
โโคตรร้อนเลยนะครับ
โอเค
ของแท้เด้อเนี่ยปลาเผาแล้ว
เป็นไงบ้าง
นุ่มกรอบเลยครับ
ชูนิ้วหน่อย รสชาติเป็นไงลูก
รสชาติยังไม่ได้กินครับ ชิมสิ
เจเป็นไงรสชาติ รสชาติเป็นไง
อร่อยแต่ข้างนอกถ้ากินไปมันจะนี่ขม
รสชาติร้อนครับ